สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการทำเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับที่ ผมทำสาย AV ตัวนี้นะครับ ก็คือสาย AV ตัวนี้ตัวเสียบ เครื่องเล่นหรือว่าไอ ตัวสัญญาณ CD หรือว่าไอพวกสัญญาณโทรทัศน์ กล่อง
ดาวเทียม
ดาวเทียมทั่วไปนะครับที่ผมทำสาย
ขาม
AV
อ๋อขามันหัก
ตรงตัวเสียบนะครับมันหักเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆผมจะมาสาธิตวิธีการเอาออก ง่ายๆนะครับ อันนี้คือคีมนะครับเพื่อนๆ คีม ปลายแหลมๆหน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้เราก็ไม่สามารถคีบมันออกมาได้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะใช้คีม ปากแหลมหรือว่าปากจิ้งจกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันก็เท่ากับรูนะครับ มันก็ไม่มีทางคีบออกมาได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับก็คือใช้ไม่ได้นะครับพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้นี่นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเอาออกแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไปหาเข็มมานะครับเข็มหมุด นะครับเพื่อนๆครับเข็มอะไรก็ได้ครับขอให้มันเป็นเข็มแหลมนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับสังเกตดูว่าตรงนี้ มันยังติดอยู่ในรูนะครับมันไม่สามารถออกได้เอาเราเข็มแงะออกอย่างนี้นะครับมันก็แงะออกไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่มาดูวิธีของผมเลยนะครับเพื่อนๆเอาเข็มมานะครับแล้วก็นำ ไฟแช็กนะครับมาลนตรงเข็มนะเพื่อนๆลนนะครับลนไปเรื่อยๆนะครับ เอามันแดงเลยนะครับเพื่อนๆเอาจนเข็มแดงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คือเข็มแดงแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เสียบเข้าไปตรงกลาง ของรูที่เราอันนี้ไว้เลย ปล่อยมันดันเข้าไปครับ เพื่อนๆก็ทิ้งไว้ ให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับให้ความร้อนมันหายนะครับให้พลาสติกที่อยู่แกนตรงกลางของไอจุกสายแจ็คของเราให้มันติดกับเข็มแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เราลองจับดูนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอาทิ้งไว้อย่างนี้ ให้มันแห้งก่อนนะครับให้พลาสติกมันอยู่ตัวนะครับให้มันแข็งตัวเนาะให้มันแข็งตัวเสร็จน่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับวิธีของผมง่ายๆนะครับเพื่อนๆเสียบไว้ตรงนี้ แป๊บหนึ่งรอมันเย็นหรือว่าพลาสติกแข็งตัวเสร็จเพื่อนๆก็ดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม วิธีง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปร้านนะครับไม่ต้องไปนี่แข็งเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ ดึงไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าในกรณีแบบนี้ให้เพื่อนใช้เข็มนะครับแล้วก็ลนไฟ เอาเสียบ ดึงออกมา ง่ายไหมครับเพื่อนๆครับลองมาดูอีกอันหนึ่งครับอันนี้คือออกหนึ่งอันครับผมตอนนี้ผมทำ หัก2อันนะครับเพื่อนๆเหลืออีกรูนึงนะครับ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมทำยังไง วิธีง่ายๆเลยนะเพื่อนๆก็ลนไฟที่เข็มนะครับ ลนให้มันแดงนะครับ มันแดงแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาเสียบตรงกลางนะครับดูให้มันอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างกลางของพลาสติกหรือว่าแกนตรงที่เราเอาหักนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆรอให้มันแข็งตัวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันแข็งตัว วิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปพึ่งร้านนะครับไม่ต้องเอานำเครื่องของเพื่อนๆไปร้านนะครับอันนี้เอาออกวิธีง่ายๆด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆถ้าไปร้านก็เสียเงินนะครับนี่แข็งตัวแล้วนะครับเราขยับได้นะเพื่อนๆดูนะครับ ผมค่อยๆดึงออก โอเค นี่นะครับเพื่อนๆครับ แน่นเลยนะครับแน่ออกมาลักษณะเป็นอย่างนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ โอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ